ขอเชิญร่วมบริจาคในโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์สันติภาวัน สันติภาวันเป็นสถานที่พำนักภิกษุอาพาธระยะท้ายที่มีพระอุปถักษ์ดูแลอย่างสอดคล้องพระธรรมวินัยไปจนสิ้นลม รวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการดูแลพระอาพาธระยะท้าย และช่วยสนับสนุนความรู้และทรัพยากรในการดูแลพระอาพาธระยะท้ายให้วัดต่างๆ เนื่องจากอาคารหลักในการดูแลพระอาพาธของสันติภาวันในปัจจุบัน ซึ่งปรับปรุงจากบ้านพักอาศัยอายุมากกว่า สี่สิบ ปี มีพื้นที่ใช้สอยจำกัด โครงสร้างบางส่วนชำรุด หลายจุดไม่เหมาะสมต่อการใช้ดูแลผู้ป่วย การมีอาคารที่ออกแบบสร้างขึ้นเพื่อการดูแลพระอาพาธโดยตรง จะอำนวยประโยชน์ทั้งต่อพระอาพาธ พระผู้ดูแล และท่านที่จะมาเรียนรู้หาประสบการณ์ ผู้ที่สนใจร่วมบริจาคในโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์สันติภาวัน สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากข้อมูลที่ให้ไว้ภายใต้คลิปนี้